วันนี้ mercular ดอท คอม หยิบพรีเมียมสมาร์ทวอทช์ตัวท็อปๆจาก Garmin มาให้ได้ดูกันครับ ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดจากซีรีส์ Fenix นั่นก็คือเจ้า Fenix เจ็ด นั่นเองครับ โดยเพิ่งเปิดตัวกันสดๆร้อนๆช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง ต่อยอดจาก Fenix หก นะครับ ที่ออกมาตั้งแต่เมื่อปี สองพันสิบเก้า ครับ มีการพัฒนาฟังก์ชันใหม่ๆเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ ทั้งจอเนี่ยมาเป็นจอทัชสกรีนแล้ว แต่ก็ยังคงปุ่มไว้ด้วย เซ็นเซอร์วัด heart rate ตัวใหม่นะครับ จี พี เอส มาให้แบบ multi-band นะครับ ใช้ได้หลากหลายเลยแผนที่ภูมิประเทศหลากหลายทวีป Topo Active ที่สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ แล้วก็มีเมมในตัวด้วยนะครับ สามารถดาวน์โหลดแอปต่างๆเข้ามาในนาฬิกาได้ มีฟีเจอร์การวัด Stamina Pacing ส่วนแบตเตอรี่ใช้งานได้นานมากขึ้นครับ ซึ่งตัว Fenix เจ็ด นะครับ ก็มีรุ่นย่อยมาให้เลือกหลายรุ่นเลยครับ แบ่งเป็น สาม ขนาดนะครับ จะมี เจ็ด เอส กับหน้าปัด สี่สิบสอง มิลลิเมตร Fenix เจ็ด หน้าปัดจะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร และ Fenix เจ็ด เอ็กซ์ นะครับ หน้าปัดใหญ่ที่สุดเลยที่ขนาด ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร โดยราคาเริ่มต้นนะครับ จะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และสูงสุดนะครับ จะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะเป็นรุ่น Sapphire Solar นะครับ ก็สามารถชาร์จแบตผ่านแสงอาทิตย์ได้นะครับ โดยวันนี้เราหยิบ Fenix เจ็ด ที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่น Standard มารีวิวกันให้ดูครับโอเคครับ มาดูกันที่ดีไซน์ก่อนเลยครับ เจ้า Fenix เจ็ด เนี่ยดีไซน์ออกมาค่อนข้างสปอร์ตเลย หน้าปัดก็จะเป็นกระจก Gorilla Glass กรอบนาฬิกาเนี่ยก็จะเป็นสแตนเลส ตัวเรือนเป็นโพลิเมอร์ และฝาครอบสแตนเลสที่ด้านหลังนะครับ ส่วนรุ่น Sapphire นะครับ จะเป็นหน้าปัด Power Sapphire ตัวเรือนแบบเดียวกับ Fenix เจ็ด รุ่นธรรมดา แต่เปลี่ยนฝาครอบด้านหลังเป็นไทเทเนียมครับ ส่วนรุ่น เจ็ด เอ็กซ์ ครับ จะมีความพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างก็คือบริเวณขอบของนาฬิกา ก็จะมีไฟฉายเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยครับ มาดูที่ตัวนี้ครับ น้ำหนักตัวนี้ก็มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปด กรัม ถ้าเป็นผู้ชายใส่ก็ขนาดกำลังพอดี ตัวสายนาฬิกาเป็นสายซิลิโคนแบบ Quick Fit ขนาด ยี่สิบสอง มิลลิเมตร สามารถถอดเปลี่ยนได้สะดวกเช่นเคยครับ ส่วนขนาดของหน้าปัดนะครับ หนึ่งจุดสาม นิ้วเท่ากับรุ่นก่อนเลย โดยหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอแบบ เอ็ม ไอ พี นะครับ สามารถแสดงผลได้อย่างชัดเจนแม้จะอยู่กลางแดดจ้า แต่ตรงนี้ต้องบอกกันว่าสีจะไม่ได้สวยจะไม่สดเท่าจอ AMOLED นะครับ จะเน้นการแสดงผลที่ชัดเจนซะมากกว่านะครับ โดยการควบคุมเนี่ยก็จะมีปุ่มรอบๆทั้ง ห้า ปุ่ม แต่ถ้าใครไม่ถนัดก็ตัวนี้อัปเกรดใหม่ครับ สามารถใช้ทัชสกรีนได้แล้วครับ ในด้านของสเปคนะครับ แน่นอนว่าออกแบบมาให้ทนทานนะครับ ตอบโจทย์กีฬาทุกรูปแบบ การกันน้ำเนี่ยเต็มที่เลยครับ สิบ เอ ที เอ็ม ทนแรงดันน้ำลึกได้ถึง หนึ่งร้อย เมตร และมาตรฐาน Military Standard แปดหนึ่งศูนย์ ก็มี Certify มาการันตีครับว่าทนถึกแน่นอน ส่วนภายในครับ มี Memory มาให้ในตัว สิบหก กิกสำหรับรุ่นธรรมดา ส่วนรุ่น Sapphire เนี่ยก็จะได้ Memory ที่ สามสิบสอง กิกเลยครับ ซึ่งสามารถโหลดแอปต่างๆได้ที่ Connect ไอ คิว Store นะครับ ก็มีแอปให้เลือกเยอะมากๆครับ ส่วนแบตเตอรี่ของ Fenix เจ็ด นะครับ จะใช้งานได้สูงสุด สิบแปด วัน หากใช้รุ่น Sapphire เนี่ยจะสามารถใช้ได้นานสูงสุดถึง ยี่สิบสอง วันเลย ซึ่งแบตเตอรี่ของแต่ละรุ่นก็จะลดหลั่นหรือเพิ่มมากขึ้นตามขนาดหน้าปัดนาฬิกาและการชาร์จแบต ซึ่งเราก็ทำตารางเปรียบเทียบแบตเตอรี่มาให้ดูตรงนี้เลยครับ ส่วนด้านการใช้งานที่เราชอบเลยนะครับ ตัวนี้รองรับ Garmin Pay ใช้งานได้ทั้งกับผูกบัตรเครดิต หรือว่าผูกบัตร Rabbit ได้ด้วยนะครับ โดยทำการยืนยันผ่านแอปพลิเคชัน My Rabbit เท่านี้ก็สามารถใช้งานได้เลยครับ เอาไปใช้ขึ้นรถไฟฟ้าหรือว่าใช้ซื้อของเนี่ยใช้นาฬิกาจ่ายได้เลยครับ และแน่นอนว่าตัวนี้รองรับภาษาไทยนะครับ แจ้งเตือนต่างๆเนี่ยก็สามารถดูได้ผ่านนาฬิกาเช่นกัน เดี๋ยวเราลองเล่นกันให้ดูคร่าวๆดีกว่าครับสำหรับเจ้า Fenix เจ็ด ตัวนี้ครับ
นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดู widget กันว่าตัวนี้ widget มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ หลักๆก็มาให้พื้นฐานครับ สภาพอากาศนะครับ บอกพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกได้นะครับ บอกทิศ บอก status ของเรานะครับ จำนวนก้าว การวัด heart rate body battery การนอน อันนี้ถือว่าค่อนข้างใหม่นะครับสำหรับ Garmin รุ่นก่อนๆจะไม่ค่อยมี จะสามารถบอกการนอนหลับได้ในตัวนาฬิกาเลยนะครับ อยากรู้อะไรก็จิ้มเข้าไป อย่างอันนี้เขาก็บอกว่านอนไป สิบ ชั่วโมงนะครับ สกอร์อยู่ที่ แปดสิบแปด ถือว่าคุณภาพการนอนดีมากๆ แล้วก็บอก state การนอนได้ด้วยนะครับ คร่าวๆครับสำหรับการนอนก็ประมาณนี้ครับ หลักๆ ถ้าอยากจะดูละเอียดดูในแอปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นแอปที่โหลดมาเพิ่มนะครับ จะเป็นแอปที่บอกสถานะแบตเตอรี่โหลดมาจาก Connect ไอ คิว นะครับ ก็สามารถไปโหลดดูกันได้นะครับ ก็จะบอกเลยว่าตอนนี้แบตเตอรี่เราอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ เหลือใช้ได้อีก สามสิบเอ็ด วัน นะถือว่าอึดมากๆครับตัวนี้ ส่วนใครที่อยากจะปรับเพิ่มเติม ปรับหน้าจอเพิ่มเติม อยากจะ add feature ไหนเพิ่มเข้ามานะครับ ก็สามารถ add ได้นะครับ สำหรับคนที่อยากจะปรับหน้าปัดนาฬิกานะครับ กดค้างไว้ได้เลยเข้าที่ Watch Face นะครับ ปึ๊บ อ่ะ มีหน้าปัดให้เลือกค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับสำหรับรุ่น Fenix นี่ก็เลือกได้เลยนะครับ ว่าเราชอบแบบไหน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ Extreme แมนๆหน่อยนะครับสำหรับรุ่น Fenix นะครับ อ่ะ สมมุติเลือกอันนี้กด Apply นะครับ ต่อไปมาดูโหมดกีฬากันบ้างนะครับ ปุ่มลัดเข้าตรงนี้เลยนะครับ Fenix ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับว่าให้กีฬามาแบบจัดเต็มนะครับ เดี๋ยวมาดูกีฬาวิ่งแล้วกันครับว่ามีโหมดอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ดูการ setting ก่อนเลยนะครับ สามารถเซต Data Screen ได้นะครับว่าเราอยากจะจับอะไร อยากตั้งค่าแบบไหนนะครับ หลักๆเขาก็จะมีให้เลือกก็คือ Distance เวลาในการวิ่งแล้วก็ Pace นะครับ แล้วก็ Heart Rate อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่นักวิ่งดูกันอยู่แล้วนะครับอ่ะมาดูตัว Stamina นะครับ อันนี้ค่อนข้างใหม่เลยสำหรับการออกกำลังกายนะครับ ก็ Stamina ก็คือเป็นการบอกความอึดของเรานะครับ หรือว่าพลังงานที่คงเหลืออยู่ในตอนนี้นะครับ อย่าง Stamina ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเริ่มออกกำลังกายเนี่ยเรายังไม่เหนื่อยมากมันก็อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันอยู่ ศูนย์ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแปลว่าแรงเรากำลังหมดแล้วนะครับ มันก็จะบอก Stamina ของเรา real time เลยนะครับ ส่วนตัว potential ข้างล่างนะครับก็จะแตกต่างกับ Stamina นะครับ Stamina เนี่ยก็จะบอกระยะ real time ที่เราใช้งานอยู่ตอนนั้น ส่วน potential เนี่ยก็จะเป็นบอกความอึดของเราในระยะ long term หรือในระยะยาวนั่นเองนะครับอ่ะส่วนนี้ก็บอกแผนที่ด้วย ถ้าอยู่ข้างนอกมันก็จะ sync กับ จี พี เอส ให้นะครับอ่ะหน้าตาเมนูวิ่งก็จะประมาณนี้ เรียกได้ว่าค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวนะครับอ่ะต่อไปครับในการออกกำลังกายมันก็จะมีให้เซตเกี่ยวกับ power mode ด้วยนะครับ ก็คือเราจะใช้แบตประมาณไหนนะครับ อันนี้ปกติเลยวิ่งได้ต่อเนื่อง สี่สิบห้า ชั่วโมงก็จะใช้ครบทุกอย่างครับ จี พี เอส วัด heart rate หรือว่าโทรศัพท์แล้วก็ฟังเพลงได้นะครับ Extend ก็น่าจะคล้ายๆกัน อันนี้ก็ Max Battery ก็คือจะใช้แบตประหยัดแบตแล้วกัน เรียกว่าประหยัดแบตก็จะใช้โหมด Ultra Track ไม่จับ heart rate ไม่ให้ฟังเพลง แล้วก็ไม่ให้โทรศัพท์นะครับ แล้วก็มี Jacket Mode อีกอันหนึ่งครับ ก็จะไม่ได้จับ heart rate นะครับ ปกติก็แนะนำให้เลือก normal ครับ เพราะว่า track ทุกอย่าง ส่วน training นะครับ ก็จะเป็นพวกโหมดการฝึกต่างๆนะครับ หลักๆที่คนถามเยอะๆเลยก็คือน่าจะเป็นเรื่องของ interval ตัวนี้ มีให้เซตแบบ interval ด้วยนะครับว่าเราอยากจะวิ่งแล้วก็พักเท่าไหร่นะครับ เป็นการวิ่งสลับเดินนะครับ สามารถเซตได้ในตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ Pace Pro Plan อันนี้ก็จะเป็นการฝึกที่ต้องไป sync กับมือถือนะครับอ่ะตั้งเป้าอะไรได้ต่างๆ ก็ถือว่าตัวนี้ค่อนข้างละเอียดเหมือนกันครับในการตั้งค่าในการวิ่งก็เป็นจุดเด่นของแบรนด์ Garmin อยู่แล้วนะครับ Navigation ตัวนี้ทำได้ก็ sync กับแผนที่เลยนะครับ มันก็จะบอก track แผนที่เวลาเราวิ่งเนี่ยแหละครับ ได้แบบ real time เลยนะครับโอเคโหมดออกกำลังกายก็น่าจะคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานดาวเทียมนะครับ ก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าจะใช้แบบไหนนะครับ เขาก็จะมีให้เลือกใช้ จี พี เอส อย่างเดียวหรือว่าไม่ใช้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ All System เลยก็จะบวกดาวเทียมหลายๆตัวใช้งานด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมี Ultra Track นะครับ อันนี้ก็จะเชื่อมต่อแล้วก็หยุดเชื่อมต่อนะครับ ก็จะเป็นโหมดที่ใช้ประหยัดแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ Ultra Track ดาวเทียมนะครับ อ่ะมาดูการแจ้งเตือนตัวนี้นะครับ ก็สามารถแจ้งเตือนจากมือถือได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ อีเมล หรือก็เดี๋ยวลอง test ดูว่าสามารถอ่านอะไรได้บ้างนะครับ อ่ะ อันนี้เป็น ไลน์ นะครับ ภาษาไทยอ่านได้คมชัดชัดเจนนะครับ เดี๋ยวลองแบบ text ยาวๆดูว่ามันสามารถรองรับได้แค่ไหนนะครับ โอเค อันนี้น่าจะเป็น message ยาวๆ อ่ะโอเค ยาวมาก โอเค ไม่มีปัญหาครับ ถ้า message ยาวๆมาก็แค่เลื่อนลงนิดๆหน่อยๆนะครับ แท็กได้ โอเค ก็ถือว่าน่าสนใจใช้งานง่ายไม่ยากครับสำหรับ notification โอเคครับ อันนี้คือแอป Garmin Connect นะครับสำหรับคนที่อยากจะดูข้อมูลแบบละเอียดละเอียดสามารถเข้ามาในนี้ได้เลยนะครับ หลักๆดูอะไรบ้างนะครับ ก็ดูการนอนนะครับ ดูแคลอรี่ได้นะครับการนอนเข้ามาดูถ้าใครอยากจะดูแบบละเอียดละเอียดเข้าไปดูได้เลย อันนี้นอน สิบ ชั่วโมงพอดีนะครับเมื่อคืนสุดยอดนะครับ มันก็จะบอก state ได้เหมือนเดิมเลยครับ หนึ่ง ชั่วโมงเป็น Deep Sleep Light Sleep เท่าไหร่นะครับ ก็จะบอกเลย เข้านอนตั้งแต่กี่โมง ตื่นกี่โมง มันก็บอกได้เลยนะครับ บอก movement ด้วยนะครับว่าเราขยับตัวมากน้อยขนาดไหนระหว่างการนอนนะครับ ตอนประมาณตีสองตีสามเนี่ยนิ่งมากนะครับ แล้วก็จะขยับตัวบ่อยๆ น่าจะห้าทุ่มนะครับ ก็จะน่าจะนอนดิ้นพอสมควรนะครับ อ่ะการหายใจก็สามารถวัดได้เหมือนกันนะครับ เฉลี่ยก็อยู่ที่ สิบสี่ ครั้งต่อนาทีนะครับอ่ะ Pulse Ox อันนี้ไม่ได้เปิดไว้นะครับ ใครจะใช้วัดก็เปิดไว้ด้วย แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่ากินแบตนะครับ ส่วนอื่นๆในแอปที่จะดูเพิ่มเติมจากนาฬิกานะครับ ก็จะมีการวัดประจำเดือนนะครับ เราก็สามารถบันทึกค่าในนี้ได้นะครับ จริงๆ อันนี้เป็นเป็นของผู้หญิงนะครับ ไม่ใช่ของผมนะครับอ่ะอันนี้ขอข้ามแล้วกันครับ ไม่ค่อยถนัด ส่วนลงมาข้างล่างครับก็จะสรุปข้อมูลของวันก่อนๆมาให้นะครับอ่ะดูนะครับ อันนี้ไปเดินไปวิ่งมาประเวศ running มาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ บอกข้อมูลอะไรได้บ้าง อันนี้ก็จะไปวิ่งคร่าวๆนะครับ ไม่ได้วิ่งแบบจริงจังมาก ก็ประมาณ สอง โลครับ burn ไปเท่าไหร่มันก็จะบอกนะครับแผนที่มันก็จะ sync ให้เลยนะครับ ว่าเราไปวิ่ง route ไหนบ้างนะครับ โลแรกโลที่สอง ปรับได้นะครับว่าเราอยากจะดูเป็นแบบ Satellite หรือว่า Hybrid นะครับดูได้หมดเลย ส่วนข้อมูลอื่นๆ ก็จะสรุปให้หน้าอื่นๆนะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลดิบเลย บอก pace นะครับว่าเราวิ่งอยู่ที่ pace เท่าไหร่นะ อันนี้ก็คือ pace สิบเลยนะครับ โหดมากอ่ะ timing เป็นยังไงนะครับ ส่วนที่ใหม่เลยก็น่าจะเป็นเรื่องของ stamina นะครับ มันก็จะบอกเปอร์เซ็นต์ในการวิ่งของเรานะครับ ความอึด อันนี้ก็ค่อนข้างจะดูยากนิดนึงนะครับ ถ้าอยากดูแบบง่ายๆนะครับ มาที่หน้ากราฟิกสุดท้าย อันนี้ดูง่ายมาก มันก็จะสรุปตารางเป็นกราฟมาให้เลยว่าเราวิ่งอะไรยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น pace นะครับ heart rate นะครับ ช่วงกลางก็จะแปลว่าเราวิ่งตรงกลางเยอะครับ หัวกระท้ายก็คือเป็นการ warm up นั่นเอง stamina อันนี้บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จนถึงวิ่งจบนะครับ ก็คือใช้ไป เก้าสิบเก้า จบที่ เก้าสิบเอ็ด แปลว่าก็วิ่งชิวๆไม่ได้เหนื่อยมากนะครับ บอกค่อนข้างละเอียดนะครับ บอกแม้กระทั่งอุณหภูมินะครับ อันนี้ก็จะเป็น heart rate zone นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่โซนหนึ่งนะครับ วิ่งไปเจ็ดนาที ก็เป็นการวิ่งแบบชิลๆ warm up เท่านั้นนะครับ อันนี้ อ่ะ นี่เป็นตัวอย่างคร่าวๆสำหรับดูข้อมูลการวิ่งของเจ้า Fenix เจ็ด นะครับ มาดูในส่วนของ Face It ครับ อันนี้สามารถตั้งค่าหน้าปัดแบบที่เราชอบแบบ Customize ได้เลยนะครับ จะใช้รูปในเครื่องหรือว่าจะใช้ถ่ายรูปก็ได้นะอ่ะสมมติเราเลือกเลือกรูปในเครื่องเป็นรูปแมว ทีนี้เราก็จะได้หน้าปัด My Cat เรียบร้อย อยากได้แบบนี้โอเคแล้วกด install ครับ อ่ะกลายเป็นหน้าปัดแมวแล้วอ่าแต่ว่าก็ต้องเลือกรูปดีๆครับเพราะว่ามันก็อาจจะดูเวลายากสักนิดหนึ่งครับ โอเคครับ ตัวนี้ฟีเจอร์เยอะมากๆครับ เจ้า Garmin Fenix เจ็ด นะครับ ถ้าเล่นให้ดูทั้งหมดเนี่ย คลิปนี้น่าจะนานมากๆครับ ซึ่งทีมงานก็ทำสรุป Key Highlight ให้ดูตามนี้เลยครับ
ก็สรุปกันเลยดีกว่าครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสาย Extreme ออกกำลังกายแบบจัดเต็มสมบุกสมบันเนี่ยตัว Fenix เจ็ด ก็น่าสนใจเป็นอย่างมากจากแบตเตอรี่ที่ใช้ได้ค่อนข้างนาน ขนาดหน้าปัดเนี่ยมีหลายไซส์เลยนะครับ และสามารถใช้ได้นานขึ้นไปอีกนะครับสำหรับรุ่น Sapphire Solar ใครที่เป็นสายวิ่ง trail เข้าป่าบ่อยก็ไม่ต้องห่วงเรื่องแบตเตอรี่เลยครับ แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้สึกคลิกกับจอ เอ็ม ไอ พี เนี่ยก็จะมีรุ่น Epix Gen ทู นะครับออกมาพร้อมกันเลยสเปคเดียวกันเป็นหน้าจอ AMOLED นะครับสีค่อนข้างสวยคมชัดมีความละเอียดมากกว่าด้วยครับ แต่แบตเตอรี่เนี่ยอาจจะใช้ได้น้อยกว่าตัว Fenix เจ็ด สักนิดนึง หน้าปัดมีให้แค่ขนาดเดียวเท่านั้นกับราคาเริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และรุ่น Sapphire กับราคาที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับปิดท้ายครับอีกอย่างหนึ่งที่ต้องแนะนำก่อนซื้อเลยถ้าไม่ได้เป็นคนเล่นกีฬา Extreme มากนะครับ Fenix เจ็ด อาจจะเป็นอะไรที่เกินตัวไปสักเล็กน้อยครับ Garmin เขาก็จะมี choice อื่นๆนะครับอย่าง Venu Series ที่ออกแบบมาสำหรับ Active Lifestyle เข้ากับชีวิตประจำวันมากกว่า หรือจะเป็น Series Forerunner ครับออกแบบมาสำหรับนักวิ่งโดยเฉพาะราคาก็จะเบากว่า Fenix เจ็ด พอสมควรครับซึ่งใครสนใจ Garmin Fenix เจ็ด นะครับก็คลิกเข้าไปดูที่ mercular dot com ได้เลยนะครับก่อนจะจากกันไปครับก็กด Subscribe ให้พวกเรา mercular dot com เพื่อนสนุกทุก hobby ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าสวัสดีครับ